สวัสดีครับจัดให้นะครับ หล่อมากสวยมากคือส่วนตัวผมอะผมว่าเขาเป็นรถ SUV ที่ขับดีแบบต้นๆรุ่นหนึ่งเลยนะในใจผมเลยนะ อันนี้คือชอบส่วนตัว เพราะว่าตัวผมอะใช้ Subaru มาตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือแล้วนะครับผมตอนนั้นผมขับ Subaru Impreza อยู่ มามาอยู่กับเจ้า SUV กันบ้าง เราอยู่กับ Subaru Forester นะครับผมตัวนี้นะครับเป็นตัว Minor Change แล้วนะครับผมจดทะเบียนปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมเป็นตัว EyeSight หรือว่า ไอ เอส ตัวท็อปของเขานั่นเองนะครับผมไฟหน้านะครับเป็นโปรเจคเตอร์นะครับพร้อมไฟ แอล อี ดี จากโรงงานนะครับกระจังหน้า Minor Change นะครับผมพร้อมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา หรือว่ากล้องรอบคันนะครับผม ตัวรถนะครับได้ล้อแม็กนะครับผมเป็นอัลลอยขอบ สิบแปด นะครับผมมาจากโรงงานเลยนะ ยางคันนี้เป็นยางดันลอปนะครับสภาพยังสวยอยู่ แต่ถ้าลูกค้าไม่สบายใจไอคาขอราคาตั้งต้นนะ เดี๋ยวไอคาเปลี่ยนยางใหม่ให้สี่เส้นเลยนะครับผม ชุดตัวคิ้วข้างประตูนะครับมาจากโรงงานนะครับ สวยๆเลย Option เต็มแน่ๆนะครับอ่าให้ดูโลโก้กันก่อน Forester นะครับผม สองจุดศูนย์ ไอ เอส Eyesight นะครับผม ด้านขวานะครับ Subaru นะครับ AWD นะครับ All Wheel Drive นั่นเองนะครับ เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อแล้วนะครับ ฝาท้ายเป็นไฟฟ้าลูกค้า Option เต็ม นี่นะครับ ซอกเดิมตะเข็บเดิมนะครับ หัวน็อตไม่มีขยับนะครับ สวยเอี่ยมทุกจุด มาพร้อมกับ Option ภายในแบบสุดปังเลยนะ เบาะเป็นเบาะหนังจากโรงงานนะครับผมเบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ คู่หน้านะครับผม หน้าจอเป็นหน้าจอ Android นะครับผมมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ เกียร์ออโต้นะครับผมแล้วก็เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ พร้อมตัว X Mode นะครับ ระบบปรับโหมดนะครับ ขับเคลื่อนนะครับผม ปุ่มเป็นปุ่ม Push Start นะครับผมกุญแจสำรอง สอง ดอกครบนะครับผมตัวพวงมาลัยนะครับเป็น multifunction นะครับ cruise control พร้อม paddle shift หลังพวงมาลัยนะครับผมกับเลขไมล์เพียง หนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน กว่ากิโลนะครับผมสำหรับลูกค้าหลายคนนะครับ อาจจะกังวลว่าเลขไมล์เขาเยอะไปหรือเปล่านะครับผมสำหรับผมหมดห่วงตรงนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าเจ้าของเก่าเขาดูแลรักษารถดีมากลูกค้าบุ๊กนะครับมีให้เป็นกระตักแบบนี้เลยนะครับผมเข้าศูนย์ตรงระยะนะครับผมลูกค้าดูเขาเข้าศูนย์ไปเลขไมล์ล่าสุดนะครับผม หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย กว่ากิโลนะครับ อันนี้ครั้งต่อไปที่กำลังจะถึงนี้เลยนะครับ ในรอบ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย กว่ากิโลนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าครั้งนี้ให้ลูกค้าเองนะครับ ต้องบอกว่ารถเข้าศูนย์ตรงปกตรงระยะทุกอย่างนะครับผมหายากมากนะสำหรับรถที่เจ้าของเขาดูแลรักษาดีแบบนี้นะครับสำหรับคันนี้นะครับรับราคาเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับจัดสูงสุดได้ เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะครับผ่อนเริ่มต้น แปดพันสี่ร้อย กว่าบาทนะครับสิ่งที่ลูกค้าจะได้รับนะครับฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนนะครับแล้วก็ที่สำคัญฟรียางใหม่สี่เส้นนะครับฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับสำหรับเจ้า Subaru Forester นะครับตัว EyeSight ตัวท็อปนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ